จัง จ้าเอ๋สวัสดีครับ ผมแนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนน่าจะไม่รู้จักผมเยอะ ผมชื่อเนมนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ ผมก็ทำ YouTube นะครับ กดที่โปรไฟล์ตรง TikTok ผมเลยนะครับ เข้าไปแล้วก็กดเข้าที่ช่อง YouTube ด้านบนเลยนะครับ แล้วจะได้รู้ว่าผมทำอะไรเนาะ คือจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับ คือผมลงไปบอกกับท่านผู้ชมว่าคนที่เอารูปผมมาปล่อยใน TikTok เนี่ยมันไม่ใช่รูปจริงนะครับผมคือผมแค่ออกมาบอก เอฟ ซี ของผมเฉยๆว่านั่นไม่ใช่รูปจริงนะครับ อะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่แบบเขาก็ได้ไม่ต้องเข้าใจผิดใช่ไหมล่ะ อ่า เพราะว่าถ้าสมมุติผมไม่ออกมาพูดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าผมอยู่เฉยๆแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ อ่า ผมก็เลยออกมาบอกกับคนที่เขาติดตามผมนะครับ และส่วนคนที่แบบเข้ามาคอมเมนต์กับผมเหมือนด่าผมเลยนะว่า เอ๊ะมึงเป็นใครอ่ะ มึงหล่อมากไงวะ ทำไมกูต้องอยากเห็นวะ คือผมก็ไม่ได้บอกให้พี่ๆมาอยากเห็น แต่ว่าคือผมบอก เอฟ ซี ผมแล้วคือพี่ๆอ่ะเลื่อนมาเห็นเองนะครับผมคือจริงๆแล้วคนอยากเห็นก็มี คนไม่อยากเห็นก็มีนะครับ ไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไรนะครับ